วันนี้จะพาไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นกันนะครับ นายพิพัฒน์ คงสินทวีสุข ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บอกว่าปริมาณน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็ยังคงมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดปริมาณน้ำอยู่ที่ 40.95% ของความจุอ่าง โดยนายพิพัฒน์ คงสินทวีสุขนะครับ บอกว่าสถานการณ์น้ำนับตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 2 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเรื่อยมา ระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีอยู่ 995.64 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 40.95% ของความจุอ่างสูงสุด คือ 2,431.30 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเมื่อวานนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม มีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์จำนวน 11.47 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งวันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อน เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค ใช้ในการผลิตน้ำประปา รวมถึงใช้ในการทำเกษตรกรรม และรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพองจำนวน 15 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นการระบายน้ำตามปกติ และเขื่อนอุบลรัตน์เองยังสามารถรับน้ำได้อีก 1,435.66 ล้านลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้ว อีกทั้งเกษตรกรบริเวณท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ นอกจากจะได้ใช้น้ำจากระบบชลประทานในการทำนาปีแล้ว ก็ยังมีน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เกษตรกรรอบๆลำน้ำพองมีน้ำเพียงพอสำหรับทำนาปลูกพืชผักต่างๆ ตลอดฤดูอีกด้วยครับ นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ